โอเคครับผมผมมินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟที่มีชื่อว่าเสกสินนะฮะ ตอนนี้วันนี้เราเปลี่ยนเซิร์ฟมั่งนะ เพราะว่า ไอ้เซิร์ฟนั้นมันก็แฮกเยอะโคตรๆนะฮะเลยไม่เล่นแม่ง แอดมินก็ ระบบกันโปรก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ก็วันนี้มาเล่น KitPVP ครับ ตอนนี้ผมเป็นยศ miner นะ อืม เยี่ยมมาก อืม ทำอะไรเขาฮะ อุตส่าห์ช่วย ไม่เห็นบุญคุณแล้วยังจะมาตีกู อืม อืม เอาไป เอาไปรับประทาน อืม เดี๋ยวมึง เปลืองไอ้อันนี้ดาบเฉย โอเค อืม อู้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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอเค โอ้จะตายเลย ไม่ตายแล้ว หืม ว่าไง โอเค ไป อ้าว ลงไป ดาบผมจะพังแล้ว ไม่เอาละ น่าสงไอ้นี่อ่ะมันซ่า ซ่าซ่าเหมือนกูแต่กูไม่ซ่าขนาดนั้น อืม อืม โอเค โอ้ผมรู้สึกว่าผมแหลกนะ เอ๊ะ คิดอะไรวะเนี่ย อืม ผมอยากลองฆ่าคนด้วยมือเปล่า โอเค อืม สักทีสองที อือหือ กูผิดอะไร ได้ได้ได้ ไอ้เปื่อย อุ้ยอุ้ยเหี้ย ได้ครับ อย่างนี้ต้อง assassin ไหน ไหนไอ้เปื่อยมานี่ดิไอ้เปื่อย ไปเกิดใหม่ไป อืม แม่ยับ ไอ้กูใช้มือเปล่าตีนี่หว่า โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินไม่ทันนะ เดี๋ยวเราหาคนหนึ่งหนึ่งดีกว่า เฮ้ย พวกนาย ใครอยากหนึ่งหนึ่งมั่ง ใครสนใจหนึ่งหนึ่งมั่งครับ นี่นี่ มาหนึ่งหนึ่งมา โอเค จะไหวไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวซ้อมแป๊บ โอเค อ่ะ อ้าวชนะ ไม่ชนะได้ไงวะ ทำไมรู้สึกวินเวียนศีรษะ โอเคครับ หนึ่งสองไป อืม โอเคชนะ โอ้ที่หนึ่งสองร้อยกว่าคิว ใครมันจะไปสู้วะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นยศนินจาให้ดูสักทีหนึ่งแล้วกัน เอา หยอดขวดก็ไม่ได้ โอ้ย ชีวิต มึงเสือกอะไรเนี่ยฮะ กูจะ ใช้อันนี้ใส่มึงจนกว่ามึงจะตายอ่ะ เอาดิ มาดิ ไอพวกยศเพชรเนี่ยห้าว ห้าวกันนัก แบบมันยศมันต่างกันเกินไปนะฮะ ผมไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อน เดี๋ยวผมขอแบบมี texture pack อะไรไหมที่มันแบบไฟล์เล็กๆอ่ะ ผมก็ไม่ได้โหลด มา ว้าย ติด combo อืม อืม ทำไมตอนอัดผมดูกากมาก ตอนไม่อ่านนี่มึงเอ้ยกระเทยไทย หาเรื่องกูใช่ไหมฮะ อ้าว เดี๋ยวนะ ไอหานี่หาเรื่อง <laughs> เมื่อกี้รู้สึกจะเป็น มันแตกต่างกันทางคิดมากนะครับ แล้วพวกคิดโหดๆแม่งก็ไม่คิดจะช่วยกู นะมันมัวแต่กลัวเพื่อนมันไง เนี่ยเซิร์ฟนี้ความโหดไม่ได้ช่วยอะไร เจอเดี๋ยวกูก็ตายนะ ลงไปเขาปั๊ม มาดิ กูเป็นคู่อาฆาตอะ อืม ดูครับ แม่งเหมือนไม่ระคายเคืองอะนั่นดาบ damage สี่สิบนะ สี่สิบหรือสามแปดนี่แหละ ผมจำไม่ได้ ไป แบบมันเทพเกินอ่ะ เดี๋ยวมึงรอกูได้ยศเป็ดก่อน แล้วยศมันก็แพงชิบหอกนะ ไม่มีปัญญาจะซื้อ หาปั๊มคนกากๆไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้ไม่กากนะครับ แต่ว่า หืม โอ้ยนอนอะไรก็นอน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  โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ มาโดนเขาปั๊มกันทั้งคลิปเลย บ๊ายบาย